สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดีพ่อพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอนะครับน้องเอมาแล้วมือนี้มาแบบใดมาแบบใหม่ครับผมมือนี้มา แกะกล่องขอบคุณครับขอบคุณเอ่ยฮักนะครับจากฟินแลนด์บ่ประสงค์ออกหน้ามาสั่นขอบคุณหลายๆครับน้องเอบรัวเพิ่นส่งอย่างมาให้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเลย บอกง่ายบอกโต โอ๊ยนี่อย่างนี่ ให้ท่ายมากนะครับว่าอย่างเดี๋ยวเขาเปิดลงพร้อมกัน ส่งมากนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณเอ่ยหักจากฟินแลนด์นะครับผม เบิ่งนู้นนี่ โอ้ย เลิศครับ เดี๋ยวแก แกเบิ้งพร้อมกันพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> เอ้ยก็รู้แล้วครับว่าเป็นอย่างนะครับ <laughs> โอ้ยหน่อยแต่ว่าแกะมาให้พี่น้องเบิ้งก่อนซื้อนะครับเดี๋ยวแกะเปิดเบิ้งเลยนี่ โอ้ <laughs> ปาน โอ้ ที่นอนปิกนิกครับผม ขนาด หกหกฟุต น้องเอกแกะให้เบิ่งเลย คือสิ่งใหญ่แท้แล้วละเอียดเอาเนี่ยใส่กับมันบริโนอนนี่นะครับแต่ว่ามารีวิวให้เบิ่งก่อน อ๋อพี่น้อง หกฟุตพี่น้องโอ้คือจะได้นอนสบายแท้เหมือนแรง ก็น้องเอ อยากให้น้องเอนอนสบายสบายเพิ่มคืนว่าสั้นนี่ครับ มาเถอะนะ <laughs> หอมหอมพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอากูตายเอากูตาย นี่ <laughs> เป็นการรีวิวแบบ แบบยั่วๆนะจ๊ะพูดนะ
มีก็เป็นตะนุ่ม
เออมันจะนุ่มอีหลีจะได้นอนนุ่มๆเลยบนแรงนะโอ้ย เพิ่นบา เพิ่นบาซื้อ ซื้อเลขได้จากกระดาษเพิ่นบาซื้อศาสตร์ได้นอน ได้นอนหลับฝันดีแล้วพี่น้อง ขอบคุณเอื่อยหักนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนโอ้ย แจงมาซะใช่ไหมแจง จะเปิดจะแกะยังตีแกอยากเห็นพี่น้องในเบิ้งซื้อครับ เป็นจังไหนล่ะเอาพับพับ
เออมันเด้งกัน
เด้งดีขึ้นอย่างนี้ นอนจะไปเด้งดึงดึงอยู่ติพี่น้อง
เออมันมีดีขอใช้ที่นอนใช้เสียง
แม่ขอเสียงขอบคุณเลยฮะจากฟินแลนด์นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับมาเร็วมาเร็ว สีสันสวยสดใสถูกใจไม่ใช่จะเอากลับบ้านไปยังไงนี่เอาใส่นี่อ่ะม้วน อ่ะ มันจะมาแสบทันตี
โอ้เสียบแล้ว
เต้ มันหมดหนังสือมั้
มันคือเงาก็เดิน
มื่อนี้บ่มีอันอหย่างนะครับแต่ว่าเฮ็ดเห็นว่าเฮ็ดให้เบอร์ซื้อขอบคุณเลยครับ หลายๆครับผมที่ส่งมาให้นะครับผมที่นอนนุ่มๆ เก็บคือเก่า เท่าไหร่บ่ล่ะเธอ อาจจะไปเปิดอยู่ห้องเนาะแต่มาอยู่ห้องแสงมันบ่ค่อยหลายค่ะมันเป็นไฟแบบว่า เก็บไว้ที่เราขอบคุณหลายๆด้วยจ้า <laughs> เอาไปยังไงล่ะเธอ มันมันเปิดบ้องใส่หรือว่าซ้ำนี่ล่ะ เอาไว้ซ้ำนี่ ได้อยุ่นบ่
มัน
ข้างหลังเป็นยังไง
มันขาดแล้วกัน
ไม่รู้ว่าเป็นยังเดี๋ยวฉันหอบกลับบ้านเดี๋ยวนี้
เชียวหอมมากเลย นุ่มนุ่มดี
ได้แล้ว นี่ครับก็ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณเอ่ยหักหลายๆด้วยครับขอบคุณเอ่ยหักจากฟินแลนด์นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับม้อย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 ขอบคุณหลายๆครับนอนที่นอนนุ่มดีดีเด้ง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 ขอบคุณที่ที่หักที่แพ้น้องเอนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มีความเมตตากรุณานะครับผมที่ส่งสิ่งดีๆมาให้น้องเอนะครับน้องเอกสิเก็บรักษาไว้แล้วก็สินอนรับฟันดีเพื่อนว่าน้องเอเฮ็ดงานมาไม่มือไงพี่อยากให้น้องเอได้นอนที่นอนนุ่มๆว่าสั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าที่ซื้อเตียงแต่ แต่ว่าก็ บ่ได้นะคะต้องซื้อที่นอนอันนี้มาให้แต่ก็ดีค่ะได้นอนในนอนปูนอนรอนครับน้องเอว่ามักนอนเตียงนะครับน้องเอมักนอนแบบนอนฟูกนอนจังสินะครับเพราะน้องเอนอนเตียงแล้วมันปวดหลังตื่นมาปวดหลังแต่ว่ามักนอนแบบพื้นจังสินะครับเอาผ้าปูเอาฟูกปูสินะครับเพื่อก็เลยว่าเดี๋ยวให้น้องเอนอนนุ่มๆนะครับขอบคุณหลายๆที่กรุณาน้องเอนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้บ่มีอย่างครับมารีวิวให้เบิ่งซื้อว่าน้องเอได้รับของแล้วเด้อครับผมขอบคุณพี่ฮากจากฟินแลนด์หลายๆด้วยครับบ๊ายบายสุขเสมอมันเสมอมั่นเครือเก่าเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีขอให้เงินสุขลำสุขขีลำเสมอมั่นเครือเก่า ยาสิทุกข์ยาสิยากเด้อพี่น้อง ให้เอื้อยเพิ่นจำลำรวยๆมีสิบก็ขอให้ขึ้นเป็นพันๆเท่า มีพันๆเท่าก็ขอให้ขึ้นเป็นหมื่นๆเท่าเด้อสาธุกินบ่บก กินบ่เบิด ตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุครับ บ๊ายบาย